ทุกท่านก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าสำหรับสนามเนในส่วนของภาค 2 กลุ่มกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งค่ะข้อที่ 10 เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะสอบกันแค่ในส่วนของพระธรรมนูญศาลยุติธรรมอย่างเดียวแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการเพิ่มวิเด็กเข้ามาด้วยนะคะ EP นี้ค่ะก็เลยชวนติวเตอร์เพจมาพูดคุยกันในส่วนของวิแพ่งข้อที่ 10เรามาพูดคุยกันในส่วนของพระธรรมนูญศาลยุติธรรมก่อนสำหรับติวเตอร์เพจแล้วเนี่ยรู้สึกว่าภาพรวมของพระธรรมนูญศาลยุติธรรมเนี่ยมันยากไหมหรือมันง่าย
ครับส่วนตัวผมนะครับพี่แจน
อืม
ในอดีตเนี่ยเนติบัณฑิตจะมีการสอบพระธรรมนูญศาลยุติธรรมเพียวๆ1ข้อเลยคือข้อ 10
อ่ะฮะ อืม ค่ะ
ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร
อื
ของผมโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสมัยที่76ของผมนะครับเป็นปีสุดท้ายที่สอบพระธรรมนูญศาลยุติธรรมอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันจะเป็นข้อที่ให้ผู้ที่เข้าสอบเนี่ยเก็บคะแนนได้อย่างง่ายเลยสำหรับตัวผมนะผมมองว่าอ่านตัวบทดูคำพิพากษาศาลฎีกาตามคำบรรยายท่านอาจารย์
ม อืม อ่า ค่ะ อืม อืม อือฮึ
ผ่านได้เบเบสำหรับข้อนี้ครับผม
เอางี้ไหนๆติวเตอร์เพชรก็มาแล้วพูดภาพรวมให้ฟังนิดหนึ่งว่าพระธรรมนูญศาลยุติธรรมเนี่ยภาพรวมประมาณไหนเอาแบบคร่าวๆ
ครับ สำหรับวิชาพระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะครับภาพรวมคร่าวๆก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินกระบวนในศาลยุติธรรมเกี่ยวกับองค์คณะผู้พิพากษาว่าผู้พิพากษาทำแบบนี้ได้ไหมทำแบบนี้ไม่ได้
อืม ค่ะ อืม อืม
เป็นเรื่องประมาณนี้ครับซึ่งมันก็จะมีตัวบทมาตราสำคัญจริงๆเนี่ยไม่เยอะเพราะว่า
อ่า อืม มีมาตราไหนบ้าง
พระธรรมนูญศาลยุติธรรมเนี่ยสิ่งที่สำคัญจริงๆจะมีมาตราที่เราขาดไม่ได้เลยนะมาตรา 8มาตรา 9ในเรื่องของผู้ทำการแทน
อืม อ่า อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเป็นพวกมาตรา17ในเรื่องของอำนาจของศาลแขวง
อืม ค่ะ
มาตรา24อำนาจของผู้พิพากษาคนเดียวในทุกชั้นศาลมาตรา 25อำนาจผู้พิพากษาคนเดียวในศาลชั้นต้น
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของเหตุจำเป็นอื่นอันไม่อาจก้าวล่วงได้มาตรา28 29ประมาณนี้เองครับพี่แจสำหรับครับ
30 31 อ่า
สำหรับพระธรรมนูญศาลยุติธรรม
เอาแหละเราก็เห็นภาพรวมแบบคร่าวๆไปแล้วได้ตัวบทมาตราที่หลายท่านเชื่อว่าอยากทราบตัวบทเพื่อที่จะเอาไปสอบเพื่อเข้าห้องสอบกันเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ไหนๆติวเตอร์เพชรก็มาอย่างที่บอกขอสักหนึ่งเรื่องได้ไหมที่คิดว่าแบบเรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้เลยเพราะเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบบ่อยๆออกได้เรื่อยๆเลยให้เรื่องไหนคะ
อืม ครับ ครับส่วนตัวผมนะครับพี่แจนผมมองว่าเรื่องนี้ถ้าเราเข้าใจเนี่ยแน่นอนนะสำหรับพระธรรมนูญศาลยุติธรรมแทบจะไม่ต้องไปดูมาตราอื่นเอาเรื่องนี้แบบเรื่องนี้เป็นประตูของพระธรรมนูญศาลยุติธรรมเลย
อืม อืม อ่า โอเค
คือมาตรา9ผมขอเจาะไปที่มาตรา9คือมาตรา 8ก็คล้ายกันนะฮะแต่มาตรา9มักจะออกข้อสอบได้บ่อยมากกว่ามาตรา8มาตรา9เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้พิพากษาที่มีอำนาจทำการแทน
อืม โอเค อ่ะฮะ อืม
แน่นอนครับศาลยุติธรรมในประเทศไทยนอกจากจะมีศาลชั้นต้นศาลชั้นอุทธรณ์และศาลฎีกาส่วนใหญ่มาตรา9จะเป็นมาตราที่กล่าวถึงศาลชั้นต้นอันได้แก่ศาลจังหวัดก็คือศาลใหญ่ในต่างจังหวัด
ค่ะ อืม อืม อืม
หรือแม้แต่กระทั่งศาลแขวงก็คือศาลเล็กในกรุงเทพก็ดีในต่างจังหวัดก็ดีเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับเขาจะมี number one
Number one โนหนึ่ง
หรือ head โนหนึ่งก็คือตัวผู้พิพากษาหัวหน้าศาล
อืม
ซึ่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เป็นประมุขของในศาลนั้นๆเป็นเบอร์หนึ่งนะเป็นโนหนึ่งของศาลนั้นๆเนี่ย
อืม ค่ะ
อยู่1คนโดยไม่มีตำแหน่งรองซึ่งถ้าเราเทียบกับศาลฎีกาก็ดีหรือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์อย่างเงี้ยนะฮะในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันก็จะต้องมีรองแต่สำหรับศาลจังหวัดหรือศาลแขวงจะไม่มีรอง
อืม อุทธรณ์ อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าหากตัวผู้พิพากษาหัวหน้าศาลท่านมีเหตุจำเป็นที่จะต้องลาราชการหรือว่าล้มหายตายจากไปนะครับไม่สามารถปฏิบัติราชการได้กรณีนี้ก็จะต้องเอาบุคคลที่ขึ้นมาเป็นผู้ทำการแทนซึ่งในมาตรา
อืม อืม อือฮึ
9 ใช้คำว่าผู้พิพากษาที่มีอาวุโสสูงสุด
อืม
ครับโดยคนจะสับสนกับผู้พิพากษาอาวุโส
อาวุโส อืม
ครับซึ่ง2คนนี้แน่นอนนะผมให้เทคง่ายๆเลยสำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษาในข้อนี้
อืม
ก็คือว่า2คนนี้เขาเขียนเหมือนกันไหมผู้พิพากษาที่มีอาวุโสสูงสุดกับผู้พิพากษาอาวุโสเขียนเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเพราะเมื่อไม่เหมือนก็ไม่ใช่คนคนเดียวกัน
อืม อา
ดังนั้นเนี่ยเราต้องแยกให้ดีผู้พิพากษาอาวุโสคือบุคคลที่ท่านอายุครบ60แล้วแต่ยังมีศักยภาพในการทำงานก็ต่ออายุเป็นผู้พิพากษาอาวุโส
อืม อาวุโสอืม
ได้นะครับแต่สำหรับผู้พิพากษาที่มีอาวุโสสูงสุดเนี่ยเขาคือบุคคลที่เป็นผู้พิพากษาแน่นอนเขาเป็นผู้พิพากษาศาล
อืม เหมือนกันแหละอืม
แต่ด้วยวัยวุฒิเรื่องคุณวุฒิของเขามากที่สุดรองจากเบอร์หนึ่งก็คือตัวของท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาล
อืม อืม อืม
เขาก็จะมาเป็นผู้พิพากษาที่มีอำนาจทำการแทนโนหนึ่งตรงนี้ครับสำหรับเรื่องนี้
อืม อา ซึ่งไอ้จุดเนี้ยก็พี่รู้สึกว่ามันเป็นจุดที่แบบเราสามารถเจอได้ในส่วนของมาตรา28มาตรา 29ที่แบบว่าต้องมาแทนกันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันก็จะเกิดการสับสนหรือในบางครั้งบางมาตราในส่วนของพระธรรมนูญศาลยุติธรรมเนี่ยมันก็จะมีบางมาตราที่กำหนดว่าอันเนี้ยผู้พิพากษาอาวุโส
ครับ อืม
ทำได้หรือทำไม่ได้เราก็จะไปสับสนกับผู้พิพากษาที่มีอาวุโสว่าเอ๊ะเขาคือคนเดียวกันหรือเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากเจาะรายละเอียดแบบลึกเลยว่าในส่วนของพระธรรมนูญศาลยุติธรรมเนี่ยมันเข้มข้นขนาดไหนก็สามารถสมัครคอร์สเรียนติวกับเราได้นะคะก็จะเจอติวเตอร์เพชรนั่นเองนะคะ
ครับ อาวุโสครับ ครับ แล้วก็จะมีทริคการจำที่แบบให้ทุกท่านเนี่ยแบบไม่ต้องไปอ่านเยอะ
อืม เออ
จำเล็กๆน้อยๆให้เป็นทริคแบบเราเข้าห้องสอบปุ๊บเราเอาตัวรอดได้เนี่ยมาเจอกันในคอร์ส
อืม ก็คือฉบับแบบพร้อมสอบเลย
ครับพร้อมสอบเลย
นะคะก็สำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะพูดคุยกันในส่วนของพระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะคะและเดี๋ยวใน
ครับ
EP หน้าเราจะมาต่อกันในส่วนของวิเด็กเพราะว่าวิเด็กเนี่ยเป็นกฎหมายที่เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนตอนป.ตรีมาด้วยนะเดี๋ยว
ครับผม ครับแค่พูดก็ขนลุกแล้วตอนนี้
ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน EP หน้าเนี่ยเราจะนำเสนอเรื่องไหนที่น่าสนใจในส่วนของวิเด็กสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ ยังก็ต้องขอฝากรายการโอห์ม ลอว์คอกฎหมายไว้ด้วยนะคะซึ่งก็จะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอห์ม ลอว์ของเราทุกวันจันทร์ 17 น.หรือว่าเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอห์ม ลอว์ของเราด้วยยังไงก็ฝาก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สถาบันติวกฎหมายโอห์ม ลอว์ไว้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะสวัสดีก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ